ไปขวา
ไอ้ตีกินตีกิน กินหัวแตกกินหัวแตก
จันแม็กอยู่พี่
ว่า
เฮ้ยเกินไปป่ะ
เชี่ยกูหมวก3นะเว้ยเพื่อน
ชื่อแม่งน่ากลัวอย่างวะไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยตีนี่แหละตีนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่ป่ะโปใช่ป่ะ
แหละเพื่อน ใช่ผมยิงหัวไปนัดหนึ่งแล้วด้วยมันสแปมใส่ผมตึ๊บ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 
โอ้ยัดแม่ เห็นแล้ว มาดิโปไอ้สัตว์ โปเจ็บโปเจ็บกูดึงได้กูดึงได้
ความสามารถเหรอพี่ชาย
เจ็บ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 
เตรียมรู้จุดผมว่า
ตกไอ้จ๊อบสองตัวตรงเนินหน้ารถนะพี่มาตรงรถละ
โอเคครับ
สามตัวละ
โอเคครับ
ไอ้เจ้าพ่อมันไม่ดีอะดิคุณบิน
นี่อะโปเหรอยัดแม่โปเหรอกูว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่
โปเหมือนกันไอ้สัตว์
เอา
โปรเฟสไอ้เหี้ย
เออมาดิ
professional ไอ้สัตว์ เฮ้ยมองทะลุกูอยู่ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ที่มันเดินไปทั่วเลยวะ
ยัดแม่กูไม่ไหวแล้วกู ว้าวแล้วไอ้สัตว์ หลอกแล้วกูหลอก กูเปลี่ยนแม็กหลอกทีนึง สับแล้วกูยัดจริงยัดแม่แล้วกูเดินแรงกูหลอก รอช้อนแล้วกูยิงหลอกนั่นรถ เฮ้ยไอ้เหี้ยปอบปะเนี่ยทำไมมันแม่นจังวะ
เกินไป พี่
เฮ้ย
เฮ้ยจะวิ่งออกขวาไอ้ปื้มไอ้จ๊อบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเห็นกูปะน่ะ
ฟังโผล่หินหน้ามึงเว้ย มึงเดินทันอยู่ไอ้จ๊อบ
สวย น้องตรงนี้น้องตรงนี้
เอ้ยโดนไกลยิง
น้องมาร์คสี่
ไอ้ขับรถมา
เพื่อนมา
ไม่น่าใช่เพื่อนมันปะ เห็นว่าตรงรถไอ้จ๊อบ
เฮ้ยตีมิดเหรอวะเฮ้ยมิดว่ะช่วยกินดิ
อ้าวโดนโปปะเนี่ยเหี้ยชื่อควยอะไรเนี่ยไอ้
เรียบร้อย
เออกูว่าไอ้กินเจอโปรว่ะไอสัตว์ชัวร์เลย
สัตว์มันรูดหายเลยอ่ะ มันรูดหายเลยพี่โม
ปล่อยละเอ็ดแม่เฮ้ยเราเคลีย
เฮ้ยไอ้กินไปเถอะ
ร์ตี้นี้ดีกว่าเคลียร์ตี้ในโบสถ์แทนดีกว่า
มันน่าตัวเดียวพี่ผมมันมีคนยิงผมมาจากมาร์คผมอ่ะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันขับรถหนีเฉยเลยว่ะ
เออดีแล้วให้มันหนีไปกูว่าโปรอ่ะเพราะไอ้กินล้มไวมากเลย
ที่มันรูดสาม มันรูดสามอ่ะเมื่อกี้ผมรู้แค่นั้นอ่ะ
เชี่ยแล้วกูพลาดโอกาสฆ่าโปรไอ้สัส
ผมว่ามันเป็นตี้เดียวกับไอ้ข้างบนพี่โฟกตัว
โชคดีโชคดีนะน้อง
ที่มันขึ้นมา ไอ้เหี้ยแม่งเอาไปสามแบบอย่างรวดเร็วไอ้สัตว์
เชี่ยโปรระบาดว่ะ
อุ้ย มึงคิดดูนะถ้าไอ้กินมันไม่ดักตรงนั้นอ่ะแล้วมันต้องขับมาตรงเรามึงว่าป่าวะ ไอ้สัตว์เหมือนมันขับเออใช่ไหมเราจะเป็นตี้โดนเองไอ้เหี้ย
เออน่าจะใช่ มันคือตี้ขับรถด้วยเหรอพี่ที่ลงไปซัดอ่ะ
ใช่ใช่มันคือที่ขับรถดิมันคือขับมาเลยนี่
เหี้ย เรียบร้อยจีจีไอ้โกดังเหรอจ๊ะ
หาตัวโกดังไม่เจอว่ะ
เออ
ตรงไหนของโกดัง
น็อกน็อกน็อก
ขึ้นพังน็อก
พวกไอ้เจใจเย็นกู ไปให้อยู่
น้องพี่
แต่ก่อนพี่ชาย
เฮ้ย Julio ของจริงพายุลูกใหญ่ที่กำลังจะไปไหน
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ขอบคุณน้องปั้ม100 ดาวครับ
นี่
อายุไปแล้ว
อ๋อ spoil เหรอพี่ชายพี่จะไปไหนพี่ไหนอะไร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 อารมณ์เสียนะ
อะไรหรอไปไหน อารมณ์สีม่วงอารมณ์สีม่วง
นี่ อารมณ์สีม่วง
ไม่ได้ spoil นะ แค่อารมณ์สีม่วงอย่างเงี้ย
ตัวขวาขวา
หน้าพี่ใช่เห็นปะเนิน
ใช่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 พี่ ใช่
อันนี้ใช่สมองมันปะวะ พี่ชื่อคุณไม่ชอบเวลาโดน
เดี๋ยวจอด จอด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 
ช็อตตกใจอย่างงี้ว่าแม่งน่ากลัวว่ะ
เจ็บตัวหนึ่ง
ออกซ้ายออกซ้าย ไอ้ขวาตรงนี้
เฮ้ยตีกินตีกิน กินหัวแตกกินหัวแตก ขวาสองซ้ายหนึ่ง
ซ้ายให้
หน้าเจมสองตัว
เบบี้
พี่กิน
เดี๋ยวกูไม่ทันนะ
Coming I'm coming
มีรถขับมาจากเขาก็กิจด้วยนะน่าจะจอดค้ำ มันเป็นหลุมวะพี่โฟก ไม่เห็น เฮ้ยตรงรถตัวหนึ่งพี่โฟกตรงรถไปผม
หน้ารถตัวหนึ่งคำไกลตัวหนึ่ง
ที่ต้องในสายสุดวะ
ตีเดียวกันปะวะ เฮ้ยตีภารกิจอาจจะคนละตีนะเว้ย เฮ้ยกูว่าคนละตีละคนละตีจริงๆด้วยไอ้สัตว์
ข้างบนหัวมาจ๊อบ
ขวา
ไอ้ยขวาตาม
ที่อยู่กับเจมส์เนี่ย
ขวาตามตัวหนึ่งนะเว้ย
ชุบกันไอ้จ๊อบข้างบนหัวกูอะ
มาสามอ่ะ
เออคุณเน็ต
โอเค
แล้วก็บนหัวพวกไอ้เจด้วย
พอหัวพวกมึงกูค้ำไม่ได้นะเว้ยขึ้นงัดได้เลย
แล้วลองงานตัวขวาป่ะพี่โฟก
ซ้ำ เจ็บกูเจ็บ
อยู่ในม้าผม
เดี๋ยวแล้วหมวกยำพูกูวิ่งเอาให้
เจ็บมันเจ็บพี่โฟก
เหลือกี่ตัววะ
น่าจะสอง
ตัวเดียวนะพี่ผมเห็น
ถ้าตัวเดียว เจอ
ตัวเดียว
แค่ตัวเดียว
ขอบนะ
ไม่โผล่เลยผมดูให้อยู่ โผล่ ดักแม็กอยู่พี่ เดิน
ซ้ายซ้าย
หมดละหมดละ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยจอบมันอยู่ด้วยกันข้างกันเนี่ยนะ
แล้วทำไมมึงมานอนตรงนี้ได้วะ
พี่สมองให้เจฝากทีไปพี่เองพี่เองเดี๋ยวพี่ใกล้กว่า
ได้พี่
ไม่น่ามีใครมาแล้ว
งงเลยว่ะพี่ชาย
อุ้ยถังมันเดือด มันน่าจะถอยไปแล้วพี่
โรงเรียน
เฮ้ยอยู่บ้านส้ม
โอ้แล้วมาโดดนั่นอีกไอ้สัตว์ ข่วยเอ้ย เหลือกำแพงเหลือกำแพงเหลือกำแพง โดน2 เมตรโดน2 เมตรออกซ้ายเจเจอ
อุ้ยเข้าหัวไอ้เหี้ยเจ็บมาก
หมดแล้วหมดแล้ว
เออจริงผมไม่มีปืนออโต้สู้พวกมันเลย เล่นดิพี่
เกมกูค้างเลยครับ
วิ่งผ่านกูตัว บ้านแดงบ้านแดงตัวหนึ่ง
เออผมทำ
ในบ้านกูมีนะเว้ย
สงสัยเลย เฮ้ยบนเขายิงที่อะไรเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ยบนหลังคา บนหลังคาบนหลังคาพวกมึง มันไม่โดนหลังคากดได้ไงวะไอ้เหี้ยกูถามจริงเหอะ
ผมเน่ไปแล้วพี่ดาวอ่ะ
โรบิน หมดแล้วปะ
แต่กันไม่รู้ว่าเหลือข้างล่างเปล่าพี่
มันน็อกอยู่อ่ะพี่
มันต้องตีเดียวกับข้างบนแน่เลยกูว่าเพราะข้างบนมันไม่กดเว้ย
กูนึกว่ามึงเป็นคนยิงน็อกไอสัตว์กูว่าซ้ำซะ
<laughs> ไม่กูได้แอสซิสต์อยู่
หัวแตกตัวนึง
เค Julio เขาเดินยิง เฮ้ยเค Julio ยิงแต่หัว
เตรียมออกขวา
นอนอยู่พี่โป๊กนอนอยู่
อ้าวเหี้ย
ตรงบ้านมันวิ่งออกมาเลย
ไอสัตว์มองไม่เห็นเจ
Julio ยิงแต่หัว
เออบ้านวิ่งออกไปมาผมตัวหนึ่งพี่โฟกตรงหิน
มันนิ่งอะดิน้อง โอเคครับพี่ปั๊มน้ำแป๊บ เห็นแล้วจ๊อบ
แต่ครับพี่ชาย
เฮ้ Julio เขาเอาหมดเลย
เฮ้ย มันยิงโบดว่ะ
มันเทกันยับเลย เฮ้ย Julio เขายิงหารหมดเลย
มันนิ่งอะดิน้อง
บ้านมันออกไปสองตัวแล้วอ่ะ
เฮ้ยเกินไปเปล่าพี่โฟก มันนอนอยู่พี่ชาย เออมาดิ
นอนอยู่หมากูตัวหนึ่งไงจ๊อบ
มันมีขอขวาบ้านตัวหนึ่งอ่ะตรงมาร์คสองอ่ะ ไปสโมกกันหน้าบ้านเลย
ใช่ ค้างพี่
เฮ้ย เยอะตัวเดียว
พี่ Julio เขาเหมาหมดแล้ว โอ้
โอ้ ครึ่งหลอด
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
คุยเอ้ย ได้เจ พี่ยิงไม่หมดเพราะเจ
ตรงไหนพี่ชาย
พี่ทำเฟี้ยว
นั่นแหละแถวหน้าเลยเดินตามต้นไม้อะ ต้นไม้ควันนั่นแหละเออตรงนั้นแหละที่มึงมอง อะไรวะ
นี่ Julio เขาเดินยิง แล้ว